แพงทั้งแผ่นดินน้ำอัดลมจ่อขึ้นราคาชี้มีสัญญาณจากผู้ประกอบการค่ายหนึ่งเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาราคาสินค้าอุปโภคบริโภคหลายอย่างปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูไข่ไก่รวมถึงราคาน้ำมันปาล์มที่เตรียมจ่อปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกันแม้ว่าทางรัฐบาลจะมีการหารือขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการเพื่อตรึงราคาก็ตามขณะที่โลกโซเชียลมีเดียได้มีการผุดแฮชแท็กแฮชแท็กแพงทั้งแผ่นดินจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากและล่าสุดผู้บริโภคอาจจะต้องเตรียมรับมือกับสินค้าประเภทเครื่องดื่มน้ำอัดลมที่อาจมีแนวโน้มกำลังจะปรับขึ้นราคาด้วยเช่นกันโดยเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมนายสมชัยพรรัตนเจริญนายกสมาคมค้าส่งปลีกไทยเปิดเผยว่ามีสัญญาณการปรับราคาน้ำอัดลมจากผู้ประกอบการค่ายน้ำดำเจ้าใหญ่รายหนึ่งในช่วงปลายเดือนธันวาคม หกสิบสี่ หรือก่อนปีใหม่ซึ่งมีการแจ้งขอปรับราคาส่งเสริมการขายเนื่องจากต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นโดยมีผลทำให้ราคาขายปลีกหน้าร้านขยับราคาขึ้นเฉลี่ยประมาณขวดละหนึ่งบาทซึ่งอย่างไรก็ตามยังไม่มีการประกาศหรือแจ้งมายังผู้ค้าหรือสมาคมว่าจะมีการปรับขึ้นราคาอย่างเป็นทางการโดยมองว่าผู้ผลิตอาจจะต้องวางแผนการตลาดและประเมินความต้องการรวมถึงกำลังซื้อของผู้บริโภคก่อนตัดสินใจว่าจะปรับราคาขึ้นหรือไม่ทั้งนี้การปรับราคาสินค้าประเภทเครื่องดื่มน้ำอัดลมไม่ต้องขออนุญาตการปรับขึ้นราคาจากกรมการค้าภายในเพียงแต่ผู้ประกอบการต้องแจ้งการปรับขึ้นราคาและเหตุผลมายังกรมให้รับทราบเพราะสินค้าประเภทนี้ไม่ใช่สินค้าควบคุมเพียงแต่เป็นสินค้าที่อยู่ในบัญชีที่ต้องติดตามเท่านั้นขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ